ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 134 วิ่งผลัด8คูณ50 เมตร หญิง รุ่นอายุไม่เกิน 8 ปี ช่องวิ่งที่ 1 นาน้อย 1 ช่องวิ่งที่ 2 นาน้อย 2 ช่องวิ่งที่ 3 นาน้อย 3 และช่องวิ่งที่ 5 นาน้อย 2 ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ วิ่งผลัด8คูณ50 เมตร หญิงรุ่นอายุไม่เกิน 8 ปี วิ่งทั้งหมด 2 รอบสนามวิ่งคนละ 50 เมตร เอาวิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้ว นาน้อย 3รับไม้ก่อนแล้วครับตามด้วยนาน้อย 2มาดูไม้นี้ครับ 2และ 3 2และ 3ไม้สี่รับไปแล้วครับส่งต่อให้ไม้ที่ 5ไม้ที่ 5ส่งต่อให้ไม้ที่ 6ครับไม้ 6ดูไม้เรารับไม้ก่อนครับรับไม้ก่อนเอาแล้วครับเร็วครับเอาแล้วเอาแล้ว และไม้ที่ 6ส่งให้ไม้ที่ 7ครับ เอาเร็วครับเร็ว ครับในช่วงเวลานี้ก็คงจะพักมอบเหรียญรางวัลสักครู่นะครับ
ค่ะขออนุญาตแจ้งนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ร่วมบริจาคเงินนะคะสนับสนุนการจัดการแข่งขันกรีฑานะคะอำเภอนาน้อยนะคะทางกลุ่มของ